อ่ะวันนี้ผมจะมาเล่นมายากล คลิปแรกของช่อง เนาะ ก็ อย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวจะ กรีดไพ่อย่างนี้เดี๋ยวจะสุ่มหยุดเอาแล้วกันเนาะ อ่ะสมมติอยู่ตรงนี้เป็น3โพธิ์ดำ ก็จะเอาเลข3ทั้ง4ทั้ง3ใบที่เหลือเนี่ยออกมาก่อน แล้วก็โอเค ทีนี้เนี่ยมี3อยู่4ใบเนาะ เดี๋ยวก็จะ ตัดไป เอาไพ่ออกมาสักประมาณ สักประมาณนี้แล้วกัน ที่ทำก็คือ เดี๋ยวจะเอา ไพ่เนี่ยสุ่มๆไว้แล้วกันนะ ตรงนี้ โอเค เนี่ยก็ สับไพ่ด้วย สับไพ่ผมนะ สับอีกด้านหนึ่ง โอเค ตัดด้วย ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำการ วางอย่างนี้ครับวางสลับ วางสลับเรื่อยๆผมนะวางสลับ วางสลับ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 โอเค อ่ะตัดสักหนึ่งที โอเค ทีนี้เนี่ยจะเปลี่ยนไป2ใบบ้าง อันนี้คือเอายังไงก็ได้ผมนะวาง วางวางสลับ สลับวางสลับ วางโอเค ตัดอีกหนึ่งทีชึบ ดี จะไปเป็น4ใบวาง วาง วางแล้วก็สลับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวแจก ให้เป็น4กองอย่างนี้ชึบชึบ ชึบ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  เอาไพ่ เข้ามาอย่างนี้ชึบ นี่เดี๋ยวถ้าสมมติมีคนดูเนี่ยก็บอกว่าจะเอากองนี้เข้ากองนี้หรือกองนี้เข้ากองนี้ผมนะสมมติว่าเอากองนี้เข้ากองนี้ ชึบ ไพ่ที่เลือกมาเนี่ยมีเป็นเลข3เลือกสุ่มเองครับผมนะ มีไพ่มันจะมีไพ่อยู่ทั้งหมด4ใบที่คว่ำหน้าอยู่ ถ้าบอกว่า4ใบนี้เนี่ย เป็นไพ่เลข3หมดเลย คนดูเขาบอกว่าไม่เชื่ออยู่แล้วผมนะ แล้วก็ เปิดให้เขาดูเลย ว่า เป็นเลข3จริงๆ เดี๋ยวผมสอนต่อ เดี๋ยวผมจะสอนโอเคเนาะ โอเค ทีนี้เนี่ย วิธีการเล่นนะผมนะ ตรงนี้เนี่ยให้คนดูว่าทำอะไรก็ได้ผมนะจะตัดจะสับยังไงก็ได้เราก็กรีดสมมติได้เลข3ใหม่ กรีดเป็นคราวนี้เป็นเอส นี่เราก็แค่หาเอสผมนะ เอสหาเอส เอสมา1ใบ เอสโอเคเอส โอเคผมนะทีนี้เราได้เอสเสร็จแล้วเนี่ย เราบอกว่ามีเอสอยู่ทั้งหมด4ใบ เนี่ยเราก็ ตัดไพ่ทำไงก็ได้ผมนะตรงนี้ มันเป็นกลที่เรียกว่ากล impromptu ผมนะมันคือถ้าทำตามสูตรเป๊ะเนี่ยมันจะได้การ์ด ออกมาแบบ ผลลัพธ์ยังไงก็ตายตัวผมนะ ทีนี้เราก็สุ่มๆไพ่ออกมาครับไม่ใช่สุ่มสิเขาเรียกว่าหยิบไพ่เนี่ยแบบว่าเหมือนเราหยิบแบบสุ่มๆมาผมนะจริงๆเนี่ยเราหยิบไพ่มาทั้งหมด12ใบผมนะแต่หยิบทีละ3อย่างนี้ อย่าหยิบอย่างนี้นะผมอย่าหยิบทีละใบลงนี้มันจะเขาจะดูออกผมนะ ทีนี้เนี่ย ตรงนี้เนี่ยให้เขาวางตรงไหนก็ได้ผมนะมันคือ free choice เลยวางสมมติว่าตรงนี้ วางตรงนี้ ตรงนี้ติดกันก็ได้ผมนะเอาวางติดกันไปชึบ เสร็จปุ๊บเนี่ยเราต้องทำการสับแบบ overhand shuffle อย่างเดียวผมทำได้แค่ overhand shuffle ก็คืออย่างนี้ จับเอา นิ้วโป้งจับ ปลายตรงนี้ผมนะแล้วก็เอานิ้วกลางกับนิ้วนางจับตรงนี้แล้วก็ เนี่ยมือซ้ายมันจะฟรีใช่ไหมผมนะมันก็แล้วก็ดึงไพ่ออกมาทีละหลายใบก็ได้ผมนะ หลายใบเลยดึงไป เราก็แค่บอกว่าสับจริงๆสับด้านไหนก็มีค่าเท่ากันผมนะเราก็บอกแค่ว่าสับสักสองด้าน เสร็จปุ๊บเนี่ยทีนี้เราก็ตัดไพ่ ตัดกี่รอบก็ได้ผมนะโอ้ยมันก็ตัดได้โอเค ทีนี้เนี่ย หลังจากนี้เราจะไม่สามารถสับไพ่ได้แล้วผมนะไม่สามารถแบบ overhand shuffle ได้แล้วนะ ต้องทำได้อย่างเดียวก็คือแค่ตัดผมนะ แค่ตัดไพ่อย่างเดียวไม่งั้น กลมันจะไม่ลงล็อกครับผมนะ โอ้ย ตัดโอเค นี่เนี่ยเราก็ทำการนี้ผมนะ เราก็บอกคนดูไว้ก่อนว่าสมมติผมจะทำอย่างนี้ครับคือวางสลับวางสลับวางสลับ วางสลับผมนะ วางสลับไปเรื่อยๆผมนะครบจนครบทุกใบ เสร็จโอเค ทีนี้เนี่ย ต่อไปเนี่ยคือ free choice แล้วผมนะก็คือ ลงได้ทีละสองสมมติต่อไปก็คือ2ใบผมนะให้คนดูเขาเลือกตามใจแล้วผมอันนี้ที่นี่ผมจะวางสลับอย่างวางแบบวางสลับกันเลยนะผมนะ เพื่อ ไม่เป็นการเสียเวลาในการตัดต่อคลิปด้วยแหละ โอเค ตัดก็ได้ผมตอนนี้ตัดก็ได้แต่อย่าห้ามสลับเด็ดขาดนะผมนะคราวนี้ก็เปลี่ยนเป็น4ใบครับวาง สลับ วางสลับคือตรงนี้เนี่ยเป็น free choice นะผมนะเขาจะเลือกไงก็ได้ แต่อย่าให้ตอนรวบไพ่เนี่ยอย่าให้ไพ่มันสลับกันนะผมนะไม่งั้นมันจะไม่ลง ล็อกพอดี หลังจากทำครบ4ใบผมนะอย่าตัดเด็ดขาดอย่าทำอะไรกับมันนะผมนะโอเคทำได้แค่วาง4ใบ เหมือน ทำตอนนี้ผมโชว์ต้นคิ้วผมนะ วาง4ใบครบ ทีนี้เนี่ยไพ่เอสเนี่ยมันก็จะถ้าสมมติเราทำสมมติอย่างนี้ปุ๊บต้องเอาฝั่งเนี้ยเข้ามาอย่างเดียวผมนะถ้าทำอย่างอื่นมันจะไม่ได้ผล ทีนี้เนี่ยแล้วก็ถามไปแล้วผมว่าจะเอากองนี้เข้ากองนี้กองนี้เข้ากองนี้สมมติเอาซ้ายเข้าขวา ชึบ เสร็จปุ๊บเนี่ย อาจจะไอกองเนี้ยคือมันคว่ำอยู่ใช่ไหมครับแล้วก็ทำการหงายก็ได้แล้วแต่ใครจะเล่นฝั่งไหนก็แล้วแต่ผมนะส่วนใหญ่ผมจะเล่นฝั่งที่ว่าเป็นไพ่ใบอื่นในหงายหน้ามันจะดูนี่กว่า ทีนี้เราก็แบบเอาจ็อกออกมาผมนะเอาจ็อกออกมาชึบ แล้วก็ทำการแกล้งๆบอกว่าถ้าผมบอกว่า สี่ใบเนี่ยเป็นเอสหมดเลยเขาจะเชื่อไหม ทีนี้คือคนส่วนใหญ่เขาก็ตอบแล้วไม่เชื่อมันเป็นไปไม่ได้แล้วก็เปิดให้ดูแล้วผมนะว่า มันคือเอสทั้งสี่ใบ ประมาณนี้ครับกฎนี้ก็ เพราะคนระวังคือ เรื่องการทำให้มัน เรื่องการเขาเรียกไงวิธีการในการทำไพ่ผมนะคือมันต้องทำเป๊ะ ถ้าทำพลาดเนี่ยก็ จะไม่ออกมาเป็นอย่างนี้ผมนะซึ่งผมก็ใช้เวลาฝึกพอสมควรเลยก็ไม่นานหรอก ต้องทำตามให้มันเป๊ะผมนะมันก็จะ ได้ปกติอยู่แล้ว ถ้าผมสอนอะไรผิดพลาดตรงไหนหรือว่ามีข้อปรับปรุงตรงไหนก็ ขอคำอธิบายนะผมจะได้กลับไปแก้ใช้เนาะ ซึ่งอันนี้ก็เพิ่งมาสอนมายากลครั้งแรกเลยก็ อาจจะมี ตกหล่นไปบ้างนิดหน่อยครับผมนะก็วันนี้เลยครับสวัสดีครับ